รีวิวงานตะกร้านี้ทุกคนงานสวยงานจึ้งมากเซอร์ไพรส์นี่เลยค่ะทุกคน งานเป็นงานแหวนโกเมนนะคะ เป็นงานแหวนโกเมนสีแดงหรือเป็นแหวนทับทิมนั่นเองทุกคนเป็นแหวนทับทิมสีแดงสวยมากนะคะ แหวนเป็นแหวนชูบ่าข้างนะคะ เม็ดชูจะเป็นเม็ดทับทิมสีแดงสวยมาก ส่วนบ่าข้างก็จะเป็นเพชรนะคะ เม็ดเล็กๆระยิบระยับสวยมากเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจิวออกมาให้ดูนะ เดี๋ยวจิวออกมาให้ดูค่ะทุกคนนี่ งานสวยมาก ตัวแหวนตัวงานเป็นงานสี pink gold นะคะ ตัวแหวนเป็นสี pink gold นะ ตัวเรือนเป็นสี pink gold แล้วก็สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ถ้านิ้วเล็กก็บีบเข้า นิ้วใหญ่ก็ดันออกนะคะทุกคน สามารถปรับระดับได้ นิ้วเล็กนิ้วใหญ่ใส่ได้นะคะ สนใจกดสั่งในตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยจ้า